เมื่อลำแสวยนะชบา รู้ไหม ว่าพ่อ เขาชอบที่แม่รำมากเลยนะ เขาชอบชมว่าแม่รำสวย หนูชอบใช่ไหมลูก นั่นไง พ่อหนูมาแล้ว พี่เพิ่งมา พี่เหนื่อยใช่ไหม นั่งลงก่อนเลยจ้ะ ฮะ อะไรนะ พี่อยากให้ลูกไปนอน ใช่ ลูกของเรายังเด็ก พี่จะอยู่กับฉันอีกใช่ไหม ได้ ฉันจะพาลูกไปนอน ลูกไปนอนด้วยกันนะ แล้วพี่จะมาหาฉันอีกใช่ไหม คืนพรุ่งนี้พี่ต้องมาหาฉันอีกนะ เหมือนกับทุกคืน ที่พี่มาหาฉัน ชบา ไปนอนนะลูก พ่อคงจะพาชบาไปนอน
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมโจรก็ย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม้จิตใจหนูหายวับเพราะหนูเผลอนอนหลับโจรย่องมาจับมาจูบมากอด
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะแม่ครู
ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะนักเรียน ก่อนอื่นเลยครูก็ต้อง sorry จริงๆนะคะ ที่ครั้งที่แล้วคุณครูแบบได้ทำการงดคลาสไป เนื่องจากครูมีเหตุจำเป็นค่ะ ต้องไปแบบ hang out กับเพื่อนๆแต่วันนี้ don't worry นะคะ don't worry เลย เพราะวันนี้เนื้อหาอัดแน่นแน่นอน ครูได้วางแผนในการสอนไว้แล้ว มันต้องเลิศค่ะสำหรับวันเนื้อหาเดี๋ยวนี้นะคะ เกิดเปิดไปหน้า 6 เลยค่ะ หน้า 6เราเรียนเรื่องอะไรกันคะ
ตอนสี่ค่ะ
กรสี่นะคะสี่นี้เป็นสีเลยนะคะสี่ไม่ใช่ verb นะคะนักเรียน เปิด เอาล่ะนะคะนักเรียนสำหรับกลอนสี่ของเรานะคะก็เป็นกลอนที่ก็กลอนสี่เนาะก็จะมีสี่สี่วรรคสี่วรรคแล้วก็จะมีสี่บทนะคะสี่บทอ๋อก็จะเป็นกลอนสี่ซึ่งกลอนสี่นั้นนะคะจะมีประโยชน์ในการที่เราเรียนเป็นอย่างมากเพราะกลอนสี่จะทำให้เรารู้จักคำว่ากลอนสี่นั่นเองนะคะแล้วกลอนสี่ของเรา ตามหลักภาษาเราจะต้องเรียนกลอนสี่ในชั้นป .4 ใช่ไหมคะนักเรียนแล้วทีนี้กลอนสี่ของเราก็จะมีสี่วรรค สี่วรรคจะมีวรรคละสี่คำวรรคละสี่คำปุ๊บมันก็จะเป็นกลอนสี่นั่นแหละค่ะ ตามหลักภาษาของเราแล้วนะคะนักเรียนกลอนสี่เนี่ยนะคะกระทรวงก็จัดให้เราเรียนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่4ซึ่งกลอนสี่ภายในกลอนสี่นั้นก็จะมีวรรค มีวรรคแล้วใช่ไหมคะก็จะมีทั้งสัมผัสในสัมผัสนอกสัมผัสนอกเป็นยังไงก็สัมผัสที่อยู่ข้างนอกสัมผัสนอกนั่นแหละค่ะสัมผัสในและสัมผัสนอกครูบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรง่ายโคตรพ่อโคตรแม่ง่ายเลยค่ะไม่รู้ว่าจะง่ายยังไงแล้วนะคะนักเรียน สำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะคะก็ถือว่าโง่ค่ะก็โง่พอสมควรก็แล้วแต่นะคะก็ช่างแมงนะคะ เอาละค่ะนักเรียนต่อไป เอาแล้วนะคะนักเรียนสำหรับคาบนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเนาะก็หวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้กันทั่วหน้าก็เพราะมันเป็นกลอนสีมันไม่ได้ง่ายอะไรอ๋อไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะนักเรียนเอาละค่ะมีใครยังไม่รู้บ้างคะว่าอาทิตย์หน้าเราจะมีสอบ รู้หรือยังคะ อ๋อครูลืมแจ้งนะคะขอโทษด้วยอาทิตย์หน้าจะเป็นการสอบปลายภาคขอให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะคะอาค่ะกลับบ้านได้ค่ะหัวหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะแม่ครู
โอเคค่ะเก็บของแล้วกลับบ้านได้ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะนักเรียน
ไปด้วย
โอเค
ไป
ชบา ชบา อยู่พบฉันก่อน นั่งลง ชบา เธอรู้ใช่ไหม ว่าเทอมนี้เธอไม่มีสิทธิ์สอบ
ทำไมล่ะที่ครูไม่ให้หนูสอบเพราะครูเกลียดแม่หนูใช่ไหม
ยังมีหน้ามาทักนะ ขาดเรียนก บ่อย เวลาเรียนก็ไม่พอ ยังจะมาทวงภาษีการที่จะสอบอีกเหรอ เธอเนี่ยมันโง่เหมือนแม่เธอไม่ได้เลยนะ
ครูจะว่าหนูก็ได้นะ แต่อย่ามาว่าแม่หนู
แต่ก็เอาเถอะยังไง เธอก็ไม่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้ว
ทำไมลูกฉันจะไม่มีสิทธิ์สอบ ก็ในเมื่อฉันให้ฉบาเขียนใบลาทุกครั้ง
ใบลาเหรอ ใบลาเป็นแบบนี้เหรอ แหกตาดูหน่อย ใครก็จะไปอ่านออก ใบลาอะไรมือใบเกี่ยวเนี้ย
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงล่ะ
ตีลูกเธอให้ฉันดูสิ แล้วฉันถึงจะให้นางชบามันสอบ
ฉันไม่มีวันตีลูกหรอก ฉันรักลูกจะตาย ชบากลับบ้าน
อย่างนี้แหละลูกมันไม่มีพ่อ เด็กมันก็เลยกลายเป็นเด็กมีปัญหาอย่างนี้แหละ จะไปโทษใครเขาก็ไม่ได้นะ ต้องโทษที่ตัวของพ่อของแม่มันนั่นแหละ
ชบา แกบอกเขาใช่ไหมว่าแกไม่มีพ่อ หนูขอโทษฉันบอกแกแล้วใช่ไหมพ่อแกก็มาหาแกทุกวัน พอใจหรือยัง
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกมื้อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ที่ทักน้องก่อน
อยากไปอยู่อย่างที่สมุทรสาค
ที่พี่เฝ้าวอนพูดมากลัวไม่จริง
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ
บุษบาจ๋า
จ๋า
ฮู้บ่ เป็นหยังอ้ายค่อยมักบุษบาแฮงแฮง
ทำไมล่ะ
เอ้า อ้ายไปพ้อบุษบาลำอยู่ในงานวัดนั่นเด้
น้องไม่เชื่อหรอกเจ้า
เอ้า
ไม่ใช่พี่สุพูดอย่างนี้กับทุกคนเหรอ
บ่ อ้ายเว้ากับบุษบาคนเดียวเด้นี่ ถึงหน้าฮัก ถึงงาม ลำก็งามพร้อม
อย่างนี้แหละตุ้มปากผู้ชายน้องไม่เชื่อ
เอ้า คือเว้าจั่งซั้น เอ้าอ้ายชมด้วยความจริงใจเด้นี่
ไม่รู้แหละ
เอ้า คนงามเนาะ
อุ๊ย น้อง ตดเจ้า
ฮะ
น้องตดเจ้า
อ้ายบ่ได้ตด
น้องไม่ได้ว่าพี่ น้องตดเจ้า
ตดอ้ายจั่งใด อ้ายบ่ได้ตดก็อยู่สองคนอ้ายก็นอนอยู่ซื่อๆนี่
น้องบอกว่าน้องตดเจ้า
บุษบา ฟังเข้าใจบ่นี่บ่ได้ตด
น้องก็ไม่ได้ว่าพี่
เอ้า
โอ๊ย พูดแค่นี้ยังไม่เข้าใจเลยค่ะ แล้ว อยู่ต่อไปเราจะเข้าใจกันได้ไงน้องบอกว่าน้องตดเจ้าน้องไม่ได้ว่าพี่
ตด อ่ะจ้าจ้า ไอ้ตดก็ไอ้ตดจ้า
ที่จริงน่ะน้องบอกว่าน้องตดเจ้าน้องไม่ได้ว่าพี่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ซึ้งใจแม่ยอดรัก
ตดไอ้ก็ตดไอ้จ้า
พี่ปลื้มใจนักได้น้องมาเคียงครองงามน้องงามใช่งามแต่เพียงรูปทอง น้องงามทั้งจิตใจ
ได้ยินไหม พี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา พร่ำเรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอย คอยเช้าคอยเย็นไม่เห็นสักหน่อย
พี่สุขจ๊ะ พี่ชม พี่ช่วยฉันได้ไหม ฉันรอพี่มานานมากแล้วพี่จะมาขอฉันใช่ไหม พี่จะมาขอฉันใช่ไหม ฉันคิดถึงพี่เหลือเกิน
นี่เธอเป็นใครอ่ะ
พี่จำฉันไม่ได้เหรอ ฉันเป็นเมียพี่นะ บุษบาไงบุษบาเมียพี่ฉันรอพี่มานานแล้วนะพี่จะมาขอฉันแล้วใช่ไหม ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ มีหลักฐานอะไร เขาบอกว่าฉันเป็นผัวของเธอ
ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะ ผ้าผืนนี้ไง กับคำที่พี่เคยพูดในจดหมาย แล้วอีกอย่าง นอกจากบทกลอนแล้วก็ผ้าผืนนี้ พี่รู้ไหม หลังจากที่พี่ไป ฉันก็ตั้งท้องลูกของเรา ตอนนี้ ลูกของเรา ทั้งเรียนเก่ง น่ารัก มีแต่คนรัก พี่อยากเห็นหน้าลูกใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน แน่ใจเหรอ ว่าเด็กคนนั้นลูกของเรา
ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะ
ก็ช่วยไม่ได้ ก็เธอมันง่าย ทั้งโง่
ทำไมมึงพูดอย่างนี้กูรอมึงมาเป็นสิบสิบปีมึงจะให้กูรอทำไม
โอ๊ย
มึงมันชั่ว แล้วที่มึงเขียนจดหมายที่มึงหลอกให้กูรอ มันหมายความว่ายังไง
ถึงบุษบา เมื่อเห็นกระดาษแผ่นนี้ นั่นก็คือวันที่จากแล้วหนา พี่ไม่อยากให้น้องต้องโศกา ขอสัญญาจะคิดถึงเจ้าทุกวัน อันตัวพี่นั้นมันไม่ดีเอง ชอบข่มเหงน้องยาให้โศกสันต์ เมื่อพี่ไปน้องจะได้มีชีวัน ที่สุขสันต์สำราญสืบไป พี่นั้นหนาจะไม่ไปแล้วกลับ จงสดับรับฟังไว้เถิดหนา และจงอยู่ให้ดีนะแก้วตา ให้เป็นการจากลาที่ดีเอย น่าสงสารซะจริงๆนะ ลองกลับไปตีความจดหมายใหม่ แล้วจะรู้ว่าความหมายที่แท้จริง มันคืออะไร
พี่สุข ทำไมนานจังเลยคะ น้องเห็นพี่คุยกับผู้หญิงตรงนั้นน่ะ มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่คนบ้าคนหนึ่ง
ชบา หนูอย่ากลัวแม่สิลูก หนูรู้ไหม ว่าพ่อ เขาได้จากเราไปแล้ว พ่อจะไม่มีวันกลับมาหาเราอีกแล้ว เหลือแค่เราสองคน แม่จะรักหนูเอง นอนลงนะลูก นอนบนตักแม่ ต่อไปนี้ จะมีแค่เราสองคน แม่จะรักหนู ไปจนวันตาย
ลืมแล้วหรือไร ว่ามีใครคอย คอยอยู่ ลืมแล้วหรือเสียง นกที่ขันคูเคยฟังอยู่ด้วยกัน ลืมแล้วหรือไร สิ่งที่หัวใจ